สวัสดีครับ วันนี้ได้พามาชม ต้นไม้สมุนไพรอีกนะครับ มีชื่อว่า ต้นสัตบันนะครับ หรือต้นตีนเป็ดนะครับ ต้นสัตบันหรือต้นตีนเป็ดนี้ เป็นต้นไม้ประดับนะครับ ที่เขานิยมเอามาปลูกนะครับ ตามไหล่ทาง ถนนหนทางนะครับ เวลาออกดอก ดอกจะมีกลิ่นหอมฉุนแรงมากนะครับ แต่ ก็เป็นสมุนไพร ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับต้นตีนเป็ดหรือ ต้นสัตบันนะครับ วันนี้ได้พามาชมนะครับ ตอนนี้ออกดอกนะครับ ช่วงนี้ออกดอก ดอกสวยงามมากครับ และก็มีกลิ่นหอมแรงมากนะครับ สำหรับดอก สัตบันหรือ ดอกตีนเป็ดนะครับ นะครับ ดอกจะเป็นดอกขาว ตูมๆนะครับ มีกลิ่น หอม ฉุนแรงมากนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ กำลังออกดอกนะครับสำหรับต้นตีนเป็ดหรือต้นสัตบันนะครับ เขานิยมมาปลูกไว้ตามรายทางหรือข้างถนนหนทางนะครับ แต่ก็ มีสรรพคุณทางด้านยานะครับ มีสรรพคุณ ทางด้านยานะครับ โดยส่วนมากคนก็ยัง ไม่รู้จักสรรพคุณของต้นนี้นะครับ คือ ต้นตีนเป็ดนะครับ คือสรรพคุณของต้นตีนเป็ดหรือต้นสัตบันนี้ คือช่วยนะครับ ช่วยบำรุงธาตุนะครับ ช่วยบำรุงธาตุ ธาตุทั้งหลายทั้งมวลที่อยู่ในร่างกายนะครับ ต้นตีนเป็ดนี้ สามารถช่วย ให้ ธาตุทั้งหลายนี้ สมบูรณ์นะครับ ช่วยให้ธาตุทั้งหลายนี้สมบูรณ์ จะช่วยทำให้ธาตุทั้งหลายนี้ดีนะครับ ปรับปรุงธาตุบำรุงธาตุนะครับ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ จะดีขึ้นนะครับ ถ้ารับประทาน นะครับ ต้นตีนเป็ด นะครับ และอีกชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยได้ก็คือ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด นะครับ ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน สำหรับ ใบ เปลือก รากนะครับ สามารถนำมา พอกนะครับคือ ตำให้ละเอียดแล้วก็เอามาพอกแผลนะครับ ที่เป็น ฝีนะครับ หรือ ช่วยรักษางูสวัดนะครับ หายได้นะหายได้นะครับ หายได้เป็นอย่างดีนะครับไม่เกินสามวันครับ สำหรับดอกใบ ให้นำไปตากแห้งนะครับ แล้วนำมาชงเป็นชานะครับ ช่วยนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยบำรุงธาตุนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับสรรพคุณของ ต้น ตีนเป็ด หรือต้น สัตตบันนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถึงดอกมันจะ มีกลิ่น หอมแรงนะครับแต่ก็ถ้าตากแห้งแล้ว กลิ่นก็จะไม่แรงนะครับ ทำชงเป็นชาได้ รสชาติ ดีเยี่ยมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียง แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี ครับ